สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราอีกแล้วนะครับ ในช่อง Ball Baan Baan นะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูสุขภาพกันนะครับ เมนูผัดผักรวมมิตรนะครับ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ ก็มี แครอท มะเขือเทศ ยอดข้าวโพดนะครับ แตงกวา พริกหยวก แล้วก็พริกหวาน แล้วก็เนื้อหมูนะครับ ที่เราได้เตรียมการหั่นไว้แล้วนะครับ ต่อไปมาดู ขั้นตอนวิธีการทำผัดผักรวมเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับก็ ใส่น้ำมันตั้งเตาให้ร้อนนะครับ หลังจากที่น้ำมันร้อนแล้วนะครับ
เราก็จะใส่พริกกับกระเทียมที่ทุบไว้แล้วนะครับ
ถ้าใครไม่ชอบกินเผ็ดก็ใส่แค่กระเทียมอย่างเดียวก็ได้นะครับ คั่วให้หอมๆนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อหมูที่เราได้หั่นเตรียมไว้แล้ว คลุกให้เข้ากันคั่วจนหมูสุกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่แครอทก่อนนะครับ เพราะแครอทเป็นผักที่สุกยากนะครับ เราต้องใส่ให้มันสุกก่อนแล้วก็ใส่ ยอดข้าวโพดตามลงไป ก็คั่วจนให้แครอทกับยอดข้าวโพด สุกนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่แตงกวา แล้วก็คลุกให้เข้ากันจน ผักอื่นสุกนะครับ เสร็จแล้วก็เราจะมาปรุงนะครับ ใส่น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสนะครับ รสดี แล้วก็น้ำตาล หลังจากนั้นนะครับก็คลุกเครื่องปรุงให้เข้ากันนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราดูว่าผักจะสุกแล้ว หลังจากนั้นนะครับเราก็ จะใส่พริกหวาน พริกหยวก แล้วก็มะเขือเทศนะครับ เราจะใส่ไปหลังจากที่ผัดหรือปรุงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพราะเราอยากกินต้องการ กินแบบผักแบบพอสะดุ้งสะดุ้งนะครับ ไม่ให้สุกมาก มันจะ มีรสชาติกรอบและสด กว่านะครับ เสร็จแล้วชิมได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ตักใส่จานนะครับ เสร็จแล้วครับ เมนูผัดผักรวมมิตร เมนูบ้านๆง่ายๆนะครับ ที่ใครๆก็ทำตามได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ